โอ้
นี่คือรถไฟฟ้าที่ทำให้เราเป็นเดจาวูคืองี้เรามีรถไฟฟ้าในฝันอยู่หนึ่งคันที่เราชอบมาก เราก็เห็นมันทุกที่บนท้องถนน และเราก็อดจะไม่ไหวเราก็เลย
เราจะมาลองขับกันไปกัน
และรถไฟฟ้าที่เราฝันไว้นั่นก็คือเจ้า New BYD ATTO ทรี รถคันนี้เนี่ยเรามีโอกาสเข้าไปที่ศูนย์นะไปดูแล้วไปลองขับด้วยนะครับ ด้วยฟีเจอร์ของเขาเนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และที่เราชอบอีกอย่างคือดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวและภายในห้องโดยสารเนี่ยคือโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์กว้างขวางนั่งสบาย ด้านในของเจ้ารถคันนี้เนี่ยครับเขาล้ำหน้าอนาคตมากครับหน้าจอใหญ่กว้างสุดถึง สิบห้าจุดหก เลยฮะหมุนได้แบบแนวตั้งและแนวนอน อันนี้เลยคือที่เราชอบมากๆครับหลังคากระจกแบบ panoramic นะฮะทำให้เรารู้สึกโปร่งสว่างมากทุกคนไปลองขับเจ้า New BYD ATTO ทรี นะครับรถไฟฟ้า เอส ยู วี ไฟฟ้าที่ยืนหนึ่งเรื่องความคุ้มค่าและประหยัดมากๆและความปลอดภัยอีกอย่างที่เราชอบมากครับคือหน้าจอเขามองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับไม่ต้องชะโงกแล้วก็จอดได้สะดวกยิ่งขึ้นมี Wireless Charger หนึ่งจุดนะครับไม่ต้องกลัวแบตหมดด้วยมีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะทุกคน จอของฟังก์ชันเนี่ยเขารองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android ด้วยนะ และการขับขี่เดินทางไกลนะครับเขามีระบบช่วยเหลือการขับขี่ครับ ไอ ซี ซี นะครับทำให้ไม่เหนื่อยเวลาขับไกลๆด้วยนะทุกคน และไม่หมดเพียงแค่นี้ครับตัวรถด้านนอกเขามีปลั๊กนะครับ support กิจกรรม camping นะครับทั้งเสียบเตาหมูกระทะนะครับทั้งเสียบพัดลมหรือจะเสียบโปรเจคเตอร์ก็ยังได้ เบาะภายในครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะครับเขาสามารถปรับแบบไฟฟ้านะครับพร้อมระบบเป่าลมเย็นที่เบาะด้วย และที่ชอบที่สุดคือเบาะปรับนอนได้แบบราบเลย
ภายในกว้างขวางมากครับเพื่อนๆ ดูเลย
BYD เขามีโปรพิเศษนะครับโปรเดียวกับ Motor Expo นะฮะถึง สิบ ธันวาคมนี้นะฮะต้อนรับมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ด้วยนะ เจ้า New BYD ATTO ทรี ให้จัดโปรเริ่มต้น หกสองเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เท่านั้น รีบเลยงานนี้ทางเลเวลเขารับประกันถ้ามีข้อเสนอที่ดีกว่ายินดีชดเชยให้
และนี่คือ BYD ATTO ทรี